สบายดีพี่น้อง มากินข้าวเที่ยงนำกันเลยพี่น้องมาเลย
สบายดีพี่น้อง
บ่าวสีเพิ่นปวด สิกินข้าวบัดปวดท้องพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวนี้ผมทำข้าวไก่ ข้าวเที่ยง
กินข้าวเที่ยงมีอยู่ แมงจีดอพี่น้อง คือขี้โป่งบ่จังประเทศไทยเพิ่นฮ้องเนาะ อันนี้ ในการหน่อไม้ต้ม อันนี้ก็ป่นปลาเนาะพี่น้อง ป่นปลา โอ้ แจ่วหั้นนะ ตำบักหุ่งพร้อมพี่น้อง
โอ้ย ไก่
ตำบักหุ่งตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย เอาไหน อันนี้กับผักบุ้งเพิ่นฝากในมาให้เนาะพี่น้อง ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย บ่แลงสิดกเมือขายเบิ่ง ทันได้ขายจักเทื่อหรอก เนี่ย งามเลย บ่แลงสิคนถอนเมือขายพี่น้อง หากบ่ฮู้ว่าหมู่เพิ่นขายนั้นถูกถูกพี่น้องเอ้ย สามมัด 2,000 ว่ะ ผักบุ้ง
ที่เขาถังกระเปลือกมัน
อ่อนๆ พี่น้องเอ้ย ผักบุ้ง
เนาะ ฝนตกเนาะ
ขังก่อนเนาะพี่น้อง หน่อไม้ต้มกับป่นปลาพี่น้องเอ้ย แซ่บเลย หน่อไม้ก็บ่ได้ไปหาหรอกพี่น้อง แม่ย่าเพิ่นเอามาให้ <laughs> ลูกไผ่กินนำแม่ย่าพี่น้อง ลูกไผ่ไปฮอดป่าหน่อไม้ไร่
ไผ่ลูก
เออ ลูกไผ่ลูกคน
จับป่า
ลูกไผ่ลูกโพดเลยกินนำแม่ย่า
ย่าเพิ่นใส่ก่อนหน่อไม้
ที่ดอกกับแม่บ่าวสีขุดได้ 20 โต เพราะว่าสีขุดได้ 90 พี่น้อง ลงไปพร้อมกัน ขุดบ่ถึง เมื่อย เมื่อยไวพี่น้อง
เอาคุดจะขาย ถึงไงนั่งเมื่อไหร่อ่ะ นั่งคุดขาย
ลงพร้อมกัน เพราะว่าสีเพิ่นมานับได้ 90 บัดแม่ได้ 20 โตอะ
พูดโพเนาะ ไก่กัน
แม่ว่าสีตัวใหญ่ชื่อพี่น้อง บ่ ขุดจิดอกบ่แพ้ผู้ใจจ่อยเนี่ย ผู้จ่อยขุดไวกว่า ฝนสิตกบ่พี่น้องเอ้ย ฉันฮ้อนโพดฮ้อนโพ
ตกเรื่อยๆ ฮะ หน้าขาดยังไม่ปั้น เมื่อยอะ หาเสื้อขาด ลองเข้า
สิปะบ่เขายังออกบ่
มีลายปั้น เข้าไป หามือ
เอาหมูก่อน แล้ว เป็นน้ำแล้ว แซ่บพี่น้องเอ้ย ย่องเอง ไม่ค่อยย่อง
พูดไป
มีคนย่องเลยย่องเองว่าแซ่บ ทำใส่หมูเด้ง
มาเนี่ย
ฝนตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ก็จังฮอด
นี่คือว่าห้องเขาอะ
มันออกมา เหมือนที่เขาเปิดเนาะ มากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยเบิดทุกคนเด้อ ที่ฝั่งไทยและฝั่งลาวต่างประเทศมากินข้าวนำแม่วาสีเด้อ ก้อยจิดอ ตำบักหุ่ง กินข้าวแล้วก็ไปหาเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังพี่น้องเอ้ย ตื่นมาก็เอางัวออกผูก ค่ำมาก็เลี้ยงงัว มีแนวเฮ็ด
เลี้ยงงัวเนาะ มีแนวเฮ็ด
เลี้ยงแต่งัวนะ
อยู่ยาก
กินข้าวมันก็ไปเกี่ยวหญ้าให้งัว ให้งัวเถิกก่อนพี่น้อง กินถึงแท้ไปกินเนาะ เจ็บท้องเหรอ
ท้อง เจ็บท้อง เจ็บท้อง
ตอนนี้สิอิ่มแล้ว ยังบ่มาอยู่ ป่นปลาก็แซ่บอยู่พี่น้อง มากินข้าวบ่ได้ได้พี่น้องเอ้ย ไปเฮ็ดคุดจิโดเมื่อย
เบิดแล้ว
แม่บ่าวสีนะบ่แม่นว่าอ้วนพี่น้องเอ้ย ขี้โพยา กินแต่ยา กินยาปัวเบาหวานพี่น้อง กินตลอด ไปตึกแดด เมื่อยไวพี่น้องเอ้ย
เหมือนกัน
จบแล้ว จบจากมุมนี้ เขาออกแล้วก็ฝนตกห้ำพี่น้องเอ้ย ฝนตกห้ำบ่าวจอยพี่น้อง ไปหาเข้าห้องน้ำอยู่ป่า ยังบ่มีห้องน้ำอยู่นา เข้าป่าพี่น้องเอ้ย
ฝนตก
ฝนก็ตกพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง เจ็บท้องพี่น้องเอ้ย ได้ไปเข้ามากินข้าว ฝนก็ตกพี่น้อง เข้าห้องน้ำ ฝนก็ตก ตัวนี้ก็เว้าหยังก็อาจจะบ่ได้ยินนิดนึงเนาะ แต่ว่าคลิปนี้ก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามพี่น้อง พบกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย ฝนตก พายุเข้าพี่น้อง มือดับปีมาพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้อง